ฟังก์ชัน Max Min อันนี้ผมวัดกระแสของตู้เย็นอยู่ครับ ตู้เย็นทำงานอยู่ อันนี้ผมตั้งเป็นกระแส Max ก็คือกระแสสูงสุด มันก็จะบันทึกค่ากระแสสูงสุดไว้ให้ ถ้ากระแสมันเพิ่มขึ้นตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นตาม เพราะว่าเป็นการวัดค่ากระแสสูงสุด แต่ถ้าตั้งไว้ min ก็จะเป็นการวัดกระแสต่ำสุด มันก็จะบันทึกค่ากระแสต่ำสุดไว้ให้ แต่ถ้ากระแสลดลงอีก ตัวเลขก็จะลดลงตาม เพราะว่าเป็นการวัดกระแสต่ำสุด อันนี้คือฟังก์ชันของ Max Min ฟังก์ชัน Max Min เนี่ยใช้กับแรงดันไฟฟ้าก็ได้นะครับ หลักการบันทึกก็หลักการเดียวกันครับ ถ้าตั้งไว้ Max มันก็จะวัดแรงดันสูงสุดให้เรา ถ้าตั้งไว้ min มันก็จะวัดแรงดันต่ำสุดให้เรา ฟังก์ชัน Max Min ก็จะใช้ได้ทั้งแรงดันและกระแสครับ แล้วก็จะใช้ได้ทั้งกระแส AC และ DC ด้วย